เชิญท่านประธานในพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง พร้อมทั้งเปิดกรวยดอกไม้และธูปเทียนแพค่ะ เชิญท่านประธานลงนามถวายพระพรที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เชิญคณะครูทุกท่านที่หน้าบริเวณพิธีค่ะ ลำดับต่อไปร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชินีค่ะ
เรียกใบโพให้หน่อย ใบโพ กิจมหามงคลสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าสิบเอกเกล็ดปานิเมง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนไฮ ในนามของคณะผู้บริหารข้าราชการครูโรงเรียนบ้านโพนไฮ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ ปวงข้าพุทธเจ้าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมา พระราชกรณียกิจทั้งปวงจากการทรงงานเมื่อโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และจากการเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง ได้นำไปสู่แนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร คงครอบคลุมทั้งในด้านการสังคมสงเคราะห์อันเปี่ยมด้วยพระเมตตาเพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมให้คนอยู่ร่วมกับป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ตลอดจนการส่งเสริมค่ายสาพรรษา นับได้ว่าเป็นบุญของชาติและประชาชนชาวไทย ที่มีสมเด็จพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เพียบพร้อมด้วยคุณลักษณะแห่งรัตนนารีโดยแท้ พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระบรมราชินีนาถที่มีพระสิริโฉมเป็นเลิศเท่านั้น หากแต่ยังทรงพระปรีชาเชี่ยวชาญในกิจการต่างๆซึ่งปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนโดยตลอด พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรยิ่งใหญ่เหลือคณานับเราทุกคนจึงควรแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยความตั้งมั่นในความดีมีความสมัครสมานสามัคคีกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ยกย่องและเผยแพร่พระคุณแม่ เป็นกิจกรรมที่ปลุกจิตสำนึกให้ลูกได้แสดงออกถึงความรักแม่อันจะส่งผลให้นักเรียนมีความสำนึกในพระคุณคุณงามความดีของแม่มีคุณธรรมจริยธรรมและมีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้การจัดเทศกาลแสดงผลงานของนักเรียนในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติการดำเนินกิจกรรมต่างๆได้รับความร่วมมืออย่างดีจากอย่างยิ่งจากคณะครูนักเรียนเป็นอย่างดี ขอขอบคุณทุกส่วนฝ่ายที่เกี่ยวข้องในวันนี้ บัดนี้
เดินเข้าไปถ่ายเพื่อน
ได้เวลาเป็นบรมฤกษ์แล้ว
เดินเข้าไปเลย
ข้าพเจ้าจึงขอเปิดงานแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้
เดินไปสุด
ลำดับต่อไปเชิญท่านประธานมอบเกียรติบัตรและของรางวัลให้นักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันค่ะ
ถ่ายหัวคนแล้วมาถ่ายหำคนเพื่อ โอ้ย ไปรอถ่ายคนได้รับรางวัล
รายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันระบายสีระดับชั้นอนุบาล2รางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงวิภาพรแก้วสง่าค่ะ
หันหน้าครับคุณครู
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2อันดับที่1นะคะเด็กหญิงท่ามนวันสุคำพาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงธีรดาวันเปลื้องเถาค่ะบีน่าค่ะ รายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันประกวดระบายสีระดับชั้นอนุบาล3รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงชุติมนจันทร์สะอาด
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งขัดสมาธิ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เด็กชายดลพัฒน์สุพร
อย่า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กหญิงกัญญารัตน์อุ่นชัย
เออมือแกสั่น ก็สั่นนิ่ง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 
รายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1รางวัลชนะเลิศ หญิงอุรัสยาคนยืน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เด็กหญิงน้ำทิพย์เสริมแก้วค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เด็กชายนฤวัฒน์วงกระโซ่ รายชื่อนักเรียนที่ได้รับรางวัลการแข่งขันคัดลายมือ
แม่ก็ถ่ายผอสิผอไปตกของแล้ว
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงรินยารัตน์คำเนาค่ะ
ถ่ายไม่ต้องถ่าย ถ่ายผอ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เด็กหญิงวรรณภาศรีสุวรรณค่ะ
มาห้องเต้พอแล้ว
ให้มาตัวแทน
คนนี้ ที่มีความหมายยิ่งใหญ่
เดี๋ยวป .6 แสดงจบคุณครูไปถ่ายรูปร่วมกันได้
ที่ หัว ใจ ให้ฉัน
ตอนนี้ป .6 โตไม่ไหวแล้ว
คนคนนี้ อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจะทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้นานเท่านานไม่คิดลืมค่างามนง แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจ จะทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้ นานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม
ขอเสียงปรบมือให้พี่หน่อยค่ะ
เอาไม่ร้องเหรอ